ผมว่าเล่นครั้งนี้น่าจะ น่าจะเสร็จนะครับ ตอนนี้เข้ามาในถ้ำจระเข้แล้ว ใต้น้ำตก ยุงชักเยอะผมค้างคาว ยุง ค้างคาวเยอะในเกม แต่ของจริงยุงเยอะ เดินทางไหนวะทางนี้เหรอ เก็บ เก็บป่า ไป ไม่เล่นนานละ อืมอืม งู หนู อืมหนูหนู ซอกแซก โอ้โห มีผี มีพวกผีอีกไง อืมอืมโอ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเอาผี เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเว้ย อืมสมบัติเงิน มันหวงสมบัตินี่เอง เล่นครั้งนี้น่าจะเสร็จแล้วนะงาน ไม่ใช่ไม่เสร็จอีก ต้องมีกุญแจต้องมีกุญแจเท่านั้น จะลงหรือ ไม่ลงไม่ลง ก็จำไม่ผิด ต้องมีกลไกปลดน้ำอะไรหรือเปล่า อะไรเนี่ย ไม้เท้าจอมเวท มีจระเข้มาละ ลุยเลยเพื่อน อะไรวะตายแล้ว มันอึดจังวะเก็บพลังชีวิตกัน มันตายหนึ่ง ตายสอง นะครับ มันจะมาแล้ว โอ้ยติดพิษติดพิษ พ่นอะไรพ่น พ่นอะไร พ่นอะไร ช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนใช้เวทด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มากันตึมเลย หัวหน้าจระเข้ เดี๋ยวเริ่มเพิ่มเลย ตัวใหญ่กว่าเดิม โอเคครับ อย่างน้อยเราก็ยังมีบอสหัวหน้าจระเข้ อืมอืมนี่แหละ มามาออกมา ทิ่มกันอยู่ ทิ่มกันอยู่หน้าประตูเนี่ย กดให้จับอุ้มไหม ไม่ไปเลย อืมสมบัติเต็มเลย งานอะไร ไม้อะไรวะเนี่ย ถุงมือเงิน ติดพิษมา ให้ความสมบัติ เก็บไม่หมด มีแก้พิษไหมมีแน่เลย โอเคแก้พิษอยากแก้พิษละ อ๋อไม้นั้นเอาไว้ ทำให้น้ำลดแน่เลยจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ อืมต้องไปไขตรงไหนอ๋อตรงนั้นแน่เลยวะ ไม้นั้นต้องไปไขตรงนี้แน่เลยนี่ นี่ นี่ไหม หา กุญแจมันใช้อยู่ตรงไหนวะครับ อืมกุญแจ อ๋อนี่นี่นี่แน่เลยนี่นี่ ถึงเออได้ละ โอเคโอเคโอเค โอเค จับกด จะปลดไม่ได้หาย ก็มี กระโดดเฉย จอยมันเป็นไรวะ เออจับกดได้ละ ไขปริศนาแต่ละจุดเลยแฮะ ไอเคไอเค ไอเค ไอเค อืม มันมีพ่อมด เหมือนมีพ่อมด ไหนมันอยู่ไหน อ้าวมียักษ์อีก ชิบเองฮะ มียักษ์อีกเวรละ ลุย ทำตกหน้าผาไม่ได้แล้วคราวนี้ อืม